แชมเปี้ยนเวิลด์สมัยที่ หก ของ Faker ซีซั่นที่ สิบห้า จบลงอย่างถาวร เกมแห่งปีนั้นควรจะจบที่ Expedition สาม อย่างไม่ต้องสงสัย หลุด Elder Scrolls ภาคที่ หก ขนาดใหญ่กว่า Skyrim ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า โดยหลังจากเมื่อวันก่อนนะครับผมรางวัล Golden Joystick Award ได้เริ่มเปิดให้โหวตกันไปแล้ว ส่วนด้าน The Game Award เองนะครับผมก็จะนั่งไม่ติดเช่นเดียวกัน พวกเขานะครับผมได้ออกมาโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อเตือนทุกคนว่างานประกาศรางวัลของพวกเขานั้นกำลังจะเริ่มต้นในเดือนหน้า แต่ที่น่าสนใจนะผมก็คือว่าการนับถอยหลังครั้งนี้ พวกเขานะครับผมไม่ได้เขียนโพสต์ว่าอีกหนึ่งเดือนจะเป็นการเริ่มการประกาศรางวัล แต่พวกเขานะผมดันใช้โพสต์ว่าเหลืออีก สามสิบสาม วันถึงจะถึงงาน ซึ่งผู้เล่นบางคนที่คุ้นเคยกับการตีความนะผมพอเห็นตัวเลขที่ดูพิเศษนี้ก็อดไม่ได้นะผมที่จะโยงไปถึงตัวเต็งที่จะได้เกมแห่งปีที่มาแรงที่สุดในปีนี้ อย่างทาง Clair Obscur Expedition สามสิบสาม และด้วยเหตุนี้ผมผู้เล่นจำนวนมากก็เข้าไปแสดงความอวยพรให้เกมนี้ได้คว้ารางวัลกันอย่างล้นหลาม และนี่ขนาดสื่อทางการนะผมยังอุตส่าห์บอกใบ้ให้ผู้เล่นสนับสนุนถึงขนาดนี้ แม้แต่เว็บไซต์พนันบางแห่งนะผมอัตราต่อรองนะครับผมการที่จะให้ทาง Expedition สามสิบสามนะผมเป็นเกมแห่งปีนั้นก็นำห่างอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งก็หมายความว่าเกมแห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะผมคงตกไปอยู่ในมือของ Expedition สามสิบสาม จริง ๆ แล้วแน่หรือเปล่า โดยต่อมานะครับผม Elder Scrolls หก ได้มีการหลุดข้อมูลนะครับผมหลุดมาอีกแล้ว โดยล่าสุดนะครับผมในฟอรัมต่างประเทศ ได้มีผู้ใช้นิรามรายหนึ่งนะผมได้ทำการโพสต์เปิดเผยรายละเอียดจำนวนมากเกี่ยวกับ Elder Scrolls หก ตั้งแต่ setting ของเรื่องจนไปถึงระบบการต่อสู้ เรียกได้เลยว่ามีครบทุกอย่าง ตามคำกล่าวอ้างของผู้ปล่อยข่าวคนนี้นะผมฉากเปิดของเกมนั้นจะถูกออกแบบให้เป็นแบบมุกดั้งเดิมของค่าย ซึ่งก็น่าจะหมายถึงการตื่นขึ้นมาในฐานะนักโทษ ซึ่งขนาดโลกในเกมนะผมจะใหญ่กว่าภาค Skyrim ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า เมืองและหมู่บ้านต่างๆนั้นจะออกแบบให้เป็น Open World อย่างเต็มรูปแบบ อาคารขนาดเล็กส่วนใหญ่นะผมจะสามารถเข้าได้อย่างอิสระ ส่วนอาคารขนาดใหญ่ครับผมอย่างเช่นพระราชวังหรือปราสาทจะต้องรอโหลดเพื่อเข้าไป หรือแม้กระทั่งทีมงานนะผมยังพิจารณาอย่างละเอียด ถึงการมองเห็นทิวทัศน์ผ่านหน้าต่าง จากภายนอกและภายในอีกด้วย และเพื่อที่จะทำทั้งหมดนี้ให้สำเร็จนะผมนักพัฒนาจำนวนมากในโครงการนี้ยังคงต้องทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำและคาดว่าเกมนั้นน่าจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบแปด โดยในขณะเดียวกันนะผมผู้ปล่อยข่าวยังระบุด้วยว่าค่าย Bethesda เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหัวใจและจุดเด่นของเกมชุดซีรีส์ Elder Scrolls อยู่ที่โลกของมันเอง ดังนั้นนะผมพวกเขานั้นจะทุ่มเทและปรับปรุงมันอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นยกเลิกระบบ Fast Travel นะครับผมในทุกที่เปลี่ยนไปใช้วิธีที่สอดคล้องกับโลกแห่งเกมมากขึ้น เช่น รถลาก คาราวานสินค้า หรือเรือ อาวุธชุดเกราะสามารถซ่อมแซมและสึกหรอได้ ไอเทมต่างๆ นั้นจะต้องปลดล็อกผ่านการทำภารกิจฝึกฝนเฉพาะทาง และต้องได้รับคำแนะนำจากเหล่า เอ็น พี ซี โดยก่อนหน้านี้ผมระดับตัวละครนั้นจะถูกจำกัด แต่ถ้าว่านะครับผมผู้คร่ำหวอดในวงการ Bethesda หลายคนต่างก็ได้ออกมาตัดสินกับข่าวนี้ว่านี่มันเป็นข่าวลือที่ดูปลอมสุดๆไปเลย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่น เอาแค่ขนาดแผนที่อย่างเดียวก็ไม่สมจริงมากแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าได้ไปเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ปั้นด้วยมือใน Starfield แล้ว ใครจะกล้าเชื่อว่าทาง Elder Scrolls หก นั้นจะสร้างโลกที่ใหญ่กว่า Skyrim ได้มากขนาดนั้น และในปัจจุบันทาง Bethesda ก็ยังไม่ได้ออกมาตอบสนองใดๆต่อข่าวลือเหล่านี้เลยนับตั้งแต่ปล่อย teaser แรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปัจจุบันก็ผ่านมา เจ็ด ปีแล้ว ทาง Bethesda นั้นยังไม่เคยปล่อยอะไรใหม่ออกมาเลย cinematic ตัวอย่างก็ยังไม่ปล่อย กิจกรรมนั้นก็ยังไม่จัด ซึ่งก็สงสัยว่าจะกักไว้อีกนานแค่ไหน และปิดท้ายนะครับผมการที่เทพ Faker นะครับผมได้สร้างตำนานที่ไร้เทียมทานเพียงหนึ่งเดียวคว้าแชมป์สมัยที่ หก ของ World ไปได้ โดยใน League of Legends World Championship ปี สอง พันยี่สิบห้า นะครับผมหรือคือซีซั่น สิบห้า ได้ปิดฉากลงไปแล้วอย่างเป็นทางการโดยรอบสุดท้ายนะผมเป็นการต่อสู้อันดูเดือดระหว่าง เค ที กับ ที วัน ซึ่งทั้งคู่นะผมต่อสู้กันได้ในดูเดือดจนถึงเกมที่ ห้า เลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับผมผู้ท้าชิงนั้นก็ไม่สามารถโค่นตำนานอย่างทาง Faker ลงไปได้ โดยทางท่านเทพอย่างทาง Faker และ ที วัน นะครับผมก็ได้หัวเราะเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้ง Faker นะผมได้ปลดล็อกตำนานสมัยที่ หกถึงขนาดยังโชว์ฟอร์มนะครับผมที่ท่านเทพนั้นก็สามารถคว้าตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี ไปครองได้ ซึ่งในเกมที่ ห้า นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าทางพระเจ้าอย่างทาง Faker นะครับผมเขานั้นได้โชว์ฟอร์มดุจดั่งทวยเทพเลยก็ว่าได้ เรียกได้เลยครับผมว่าท่านเทพนี่ถ้าเกิดว่าไม่กลัวเสียศักดิ์ศรีนะครับผมที่อีกฝ่ายนี่แทบจะกดยอมแพ้ไปเลยก็ว่าได้ เรียกได้เลยครับผมว่าในชาตินี้เลยคงจะไม่มีใครสามารถทำการล้มท่านเทพได้อย่างแน่นอน และแน่นอนครับผมว่าผมเชื่อว่าท่านเทพนั้นคงจะไม่หยุดยั้งแค่แชมป์สมัยที่ หก ในปีหน้านั้นท่านเทพคงจะต้องลงแข่งเพื่อคว้าแชมป์สมัยที่ เจ็ด ให้จงได้ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวในวันนี้สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ